ผู้บ่าวเปลี่ยนไปผู้บ่าวเปลี่ยนไป สุดแสนอาลัยน้ำตาไหลหลัง ไอ้ลืมคำมั่นสัญญา ว่านางจะขอยอมบังไอ้ลืมความหลังผู้บ่าวเปลี่ยนไป แผ่นเพลงแล้วกันนะเจ้าเนาะเพลงจ้าอันนี้อัลบั้มใหม่นะเจ้าสงสารเพื่อนสาวนะเจ้าเพื่อนสาวจะแต่งงานมันมีเป็นเรื่องเป็นราวนะเจ้าเพื่อนสาวจะแต่งงานกับไผ่เดี๋ยวรอฟังนะเจ้าเพื่อนสาวหอกฮะไปเป็นเปิ้ลจวนนะเจ้า อันนี้ฟังเมืองรู้เรื่องกับทุกคนนะเจ้าเนาะ เอา พอดีเลยครับ ครับ เพื่อนสาวจะแต่งงานนะเจ้าเผอิญว่าเพื่อนสาวของเราเนี่ย ได้ไปแต่งงานกับพ่อชายที่คิดว่าฐานะดีละแต่ผู้ชายคนนั้นเป็นเกย์นะเจ้า ก็ถึงบอกแล้วว่าผู้ชายสมัยนี้มันประหลาดไปมากมายนะเจ้า ฟังเพลงนี้ละกันนะเจ้า ดนตรีโดยอาจารย์คณิตพันมณีนะเจ้าแต่งแล้วก็ แต่งเพลงโดยน้องโอเด็ตเองนะเจ้าสงสารเพื่อนสาวเจ้า ขอบคุณเจ้า สุดแสนดีใจ ได้ไปร่วมงานวิวาห์เจ้าสาวสวยงามนักหนาดูงามสง่าในชุดราตรี